เขาย่านเฮานี่ เวลาไปแบกแล้วแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วมันสิยากเขาแน่ เมื่อเมื่อเมื่อ ลงทางใหม่ ไปเบื้องไหนน้องสะ มันเติมไปทางใด เอาลงไปทางใด ลงทางใดบัดนี้ลงทางใหม่บ่ลงทางเก่า โอ้ ตอนเราเฮามาทางทางนี้เนาะแยกไปพุ่นอีก อ้อมไกลเติบเลยนี่ <laughs> ทางลงเราจะลงไปทางเบื้องพุ่นพี่น้องเนาะ
ทอด ทอด ไม่โจรลงมาเทพเนาะ
นี่คือความสุขของเด็กน้อยในชนบทพี่น้องเนาะ เวลาที่เข้ามาให้เขาก็มีความสุขเวลาเมื่อก็มีความสุขเนาะ บ่คิดหยังหลายพี่น้องเอ้ยทางเขตนี้นี่ บ่คือกับบ้านเราต้องได้แบกกัน <laughs> ทุกๆอย่างเลยเนาะ อายุสิบปลายปีขึ้นไปนี่บ่ฮู้แล้วสิเฮ็ดแนวใดช่วยเหลือพ่อแม่ได้ครอบครัวใดที่ว่าบ่มีเศรษฐกิจครอบครัวที่ว่าบ่บ่ดีเนี่ยก็โอ้เนาะลูก ต้องไปหาอยู่หากิน ตาม ลูกผู้อยู่ผู้อายุสิบปลายปีนี่ต้องได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ อยู่บ้านเรานี่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> มาไป ไป ไปไป โปะโปะโปะ <laughs> ไปไปไปโปะโปะ <laughs> มันสั้นเนาะ เกือบหมื่นเด้ คอยย่างไป เอาหันขนาดได้น้อยๆอย่างซี่นี่ บ่คือกับคนในเมืองเฮาพี่น้องคนในเมืองเฮานี่ถ้าว่า อ่า ตื่นมาตอนเช้าก็ฮู้จักโลกภายนอกจากอินเทอร์เน็ตเนาะแต่ว่าเด็กน้อยในชนบทนี่เขาจะฮู้จัก การทำมาหากิน การใช้ชีวิตต่างๆพี่น้องเนาะตามห้วยตามคลองตามบึงตามเซ ตามไร่ตามสวนฮู้จักซอยเวียกพ่อแม่ อายุสิบปีขึ้นไปนี่ต้องได้เรียนฮู้ บ่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ ทางชนเผ่ากะโดนี่ เขาจะซอยเหลือกันทั้งหมดเลย แต่สำหรับเด็กน้อยในเมืองเฮาอายุสิบปีบางคน ยังเว้าเปอะเปอะปะปะพี่น้องยังเว้าบ่เก่งเนาะ บางคนก็ยังบ่ฮู้ซ้ำ กินข้าวแนวใดเนาะพ่อแม่ยังป้อนข้าวอยู่ จะแตกต่างกันหลาย พี่น้องเนาะ เห็นบ่เขาย่างมานี่เป็นกิโลพี่น้อง ย่างมาให้เขานี่ พ่อแม่มาให้เขาก็มามาลิ้นอยู่นี่ โดยบ่มีโทรศัพท์เนาะ ลิ้นตามให้แหละบัดค่ำแล้วก็พากันเดินทางเมื่อพี่น้อง เมื่อเมื่อเมื่อ อันนี้คือน้องน้องของ อ่า ของ ของน้องสาวเทิมเนาะเป็นน้องสาวเทิม มาให้คือกันมาสอยเวียกพ่อแม่ แต่งอยู่ครัวกินน้อยๆสำนี้ก็เป็นแล้วได้นี่เนาะ <laughs> ไปโป๊ะโป๊ะเอาสามคน ไปนำกันมื้อนี้ประมาณสิบกว่าคนเนาะแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นมาตำหลัง พุ่น ทางลงมาเนาะเพิ่นมาแต่พุ่นแหละเพิ่นคอยลงมาแต่ว่าเฮานี่ ลงมาก่อน ค่ำๆพอดีหอดเฮือน หันขนาดน้อยๆนี่สองสามคน เอานี่คือวางไว้กระตุกน้องๆเขาพี่น้องเวลาที่ว่าเขามาสุดหนาแล้วเขาสิตัก เอาน้ำอยู่นี่ขึ้นไปใส่อยู่เทิงพุ่นหรือว่าไปกินอยู่พุ่นเนาะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่ไหลมาจากหัวภูพุ่นได้เนาะ เอา ย่างกันต่อ ปูนเส้นทางขึ้นไปพูน
Là vợ là có mất tiền.
ไป นี่อันน้อยๆนี่อายุห้าปีนี่ <laughs> มานำสองคนห้าปี น้อยๆหันขนาดนี้
Nào phục sọt rồi. Sọt đang phục rồi. Đang sọt. Ang amang tu tiap sọt. Punya sọt phục tu dah. Hả?
มันลูกเขาคือบอก แทนโอเคอันเต
Punya sọt phục tu.
อันอันเต โอเคอันเต
Punya sọt phục tu dah.
ไป โป๊ะโป๊ะ <laughs> หันขนาด เวลาเขาลงมาเนี่ยจะลงอยู่ทางเก่าเนาะแต่ว่า เวลาเขาจะลงไปหอดเฮือนน่ะจะไปอยู่ไปทางใหม่ได้พี่น้องบ่ได้ไปลงอันหนาเฮือน เสาหิมเนาะ ไปลงอยู่วังใหม่ อันเดหอดทางแยกแล้ว นี่ ไปไปไป ทางไปไห่ไปสวนก็สิประมาณนี้ถ้าว่าถึงช่วงฝนตกแห้งๆเนาะ ชาวบ้านเขาก็บ่มาแหละพี่น้องช่วงนั้น โอ้โดดย่อยย่อยบ่นะ โอ้ สิเมื่อทั้งพุ่นวะ โอ้สองสามคนเมื่อนี่เนาะลงไปเพื่อนนั่น น้องหิมเนาะแต่ว่าบอโนดกับทีมงานสิไปทางพี่พี่น้องเพื่อว่าจะลงไปเฮือนสามสาว ส่วนเผ่ากระโดพุ่น ตวงนี่จะเป็นทางแยกทางนี้มันจะ อ่ะบ่ได้บื้นคอยบันไดจะเพียงไปเลย อย่างสบายกว่า อ๋อออกมาทางพี่พี่น้องเทียงตัวนี้คือเทียงที่เฮาแนมมาแต่ให้น้องเทินท่านเนาะ เห็นอยู่ พูด ว่าเฮามาหาอยู่พูดได้พูดอยู่เทิงพูด <laughs> บากสูงๆเนาะ เวลาเฮาย่างมา เวลาเฮามาแล้วเฮาแนมเห็นนี่เป็นเทียงตัวนี้แหละเนาะ เออ เอา โอ้แต่ว่าช่วงฝนตกน้ำหลากนี่ก็มาบ่ได้คือกันได้นี่ วางนี่จะเป็นคลองน้ำนะ เนาะ อันนี้ โอ้อันนี้จะเป็นไห่ของเบาเติม ปอปะ ไปอันนี้ของไผ่เติมบ่
แม่นเทียงเบาต้ม
โอ้ เพียงเบาเติมคนดอย เพิ่นมาเฮ็ดไว้อันนี้เป็นไห่เพิ่นเนาะ ปลูกสลีพร้อม ปลูกข้าวพร้อม ปลูกนอดพร้อมหมักนัดพร้อมพี่น้องหรือว่าหมากสับปะรดนั่นเอง เอ้ยมานี่ ปลูกบรรยากาศ เอา ย่างต่อไป ให้ต้ม ฮะเอาไม้ลงมาบัดนี้ เออ
เจ้าอ่องคือมีกระพ้าอย่างเดียว กระพ้าหรือซ่าน
น้องน้องเทิม
โอ้ ยาวลายได้ กระโตน้อยๆนึง
อองเมือ
กระโตน้อยๆนึงยาวลายได้
อืม
เบิ่งนะคนน้อยๆนี่อ่องนักนะ
อองนักสืบ
เออคนเฮานี่เจ็บเอวโอ้ยเลยได้เฮานี่ อืมคงหน่อยได้เดาเดารึงนะ
น้องหิมบ่เอาเนาะ
บ่บ่แม่นฟืนเรา
เออ
จะบ่ได้เอา
แต่มันทนสมัครดม
อ๋อเราจะเลือกเอาฟืน โดนซื้อแด้โดนคดแด้ นี่ตาม อ๋อ
จัดเลี้ยงให้มันนั่นได้เนาะ
สองสี่หกตะปอดในแม่นแปลว่าหกโดนแล้ว
อืม อืม
ตะปูน
ปูนเจ็ด
อืม เอาจนเต็ม เพราะว่าเสื้อจนเต็มเพื่อมันคัด และสะดวกสบายในการย่างนะมันมีไกว แต่ถ้าเสื้อมีเต็มมันจะโป่งเลงโป่งเลงมันจะไกว
ไหวไหว
ฮะ
ไหวบ่นะ
ได้บ่
ได้
เคยแล้วเนาะ
ฮะ
อืม
อู้อู้อุ้ย
หุย
หลาย
ไปทางไหนบ่นี่จู้ทางไหน
จนกระแช
นี่โจ้หน้าในเลยบ่ อันนี้ทางมือเนาะ
โอ้
ขอยอมใจละเธอเอ้ย แต่เธออายออกนี่ล้มเลยได้นี่
ไหล
หงายขึ้นหลังเลย เฮาเนี่ย ไปก่อน ไป
เฮ้ย จบที่เก่งนี่ละ น้ำหนักประมาณสองสิบแปดโล
อัดแน่นขนาด
อัดแน่น
บติ้งเลยไหมนี่
ว้าคอดเอิกไปเลยเนาะ
ขอบเราอัดใส่
บตีนะเขาเจ้าจะยัดลงคักแน่เลย ผู้นั้นออกที่เข้า
เต็มไหมนะแค่เห็น
เข้าออกประตู โอ้คนได้เขาเออไอ้เพิ่นกันลงมาทางนี้คือกันนะ ภาครถมือก็
มาลัดกันอยู่พี่ รถไทยซิ่งขึ้นได้นี่เนาะ
เอาไปเท่ากระตู
<laughs> กิ่งอมลมอมลมแล้วนะ
เอานี่ไปประตูไปจะรอดแล้ว
เจ้าบ่เอาเนาะ <laughs> บ่แม่นฟืนเจ้าเลยบ่ได้เอาของเจ้าอยู่ทางไหนซะฟืนเจ้า อยู่ลุ่มพุ่นบ่ โอ้ ของน้องหิมอยู่ลุ่มพูนเนาะ ของเธอมึงเอาลงไปนี่ ว้าวโต โอ้ ประมาณสามสิบกิโลนะเพิ่นแบก <laughs> เป็นบ่อโหนดนี่ง่ายง่ายขึ้นหลังแหละ <laughs> เอาลงไปก่อน ตัวนี้จะเป็นฟืนน้องหิมเพิ่นเนาะ
เบนอุซาลัน อุซาอยู่ยังไง
มาต้องกุยเมื่อเนาะต้องแบกไม้เมื่อพ่อ
ตัวนี้บาด พอเราไม่ได้ออกมีท่านฮอดบ้อนเพิ่น
คือว่าเพิ่นสิบ่เอาเนาะ
วายไม่ได้ปล่อยเวลาเสียละลาเลยเมื่อต้อง
แก้วกระทง
บ่เมื่อแต่โตได้อืม
แบกหนักมานำ
แบกฟืนมาพร้อม
เอาคนเลยจะมาเป็นเคยเข้ากระโดดมาเด้อ ออกฟืนเด้อ ออกฟืนซอยน้องหิมนะ
กวดลำไป
เอานี่ยอมแล้วเอานี่บ่ไหว
ทางหน้าปั๊บสายแล้ว
ก็ปืนหลังปืน
อืม
กระโตเขาเจ้านี้น้อยๆแต่แข็งแห้ง
แต่ว่าแบบบักนัก ทางนั้นปรับสายแล้วทางนั้น
ผู้หญิงอ้อให้งานหนักค่อนข้างอ้อให้งานหนัก นะ ผู้ชายผู้นี้ก็เป็นน้องของ สาวเทิน ชื่อว่าโทน เรียนอยู่ห้องมสองเลย บ่ธรรมดาได้ เอ้ยไผเพิ่นก็กระพาหนึ่งได้ กระพาเพื่อกระพามัน อาจ้อย เป็นปากเข็มเลยแทนเป็นผู้รับผิดชอบเขาสิขมั่งน้ำเฮาได้ อืม โอ้ คุณ
อ่าตัว
คุณนั้นนะ โจมมาเฮอเม
ผู้เป็นอ้ายคนมาให้เนาะ
โจมมาเฮอเมเพิ่นเมเพิ่นสิออกสุขภาพได้
<laughs> เออ เมียก็อองเมื่อนำ ผู้เป็นผัวนี่ พากันไปแบกเอาอยู่ในพ่อได้พี่น้องฟืนนี่เนาะ เขาบ่แม่นสิเมื่อแต่โตเป่าได้ ถ้าเวลาเมื่อต้องเอาไม้มาพร้อม เวลาเราสิซอยเพิ่นนี่ก็ซอยบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันหนักเกินขีดจำกัดที่ว่าคนคือบ่าวโหนนี่จะซอยได้เนาะ พอได้จับได้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าพอแบกนี่โอ้บ่ได้แน่นอนเนาะกับหนึ่งกับเขาย่านเฮานี่ เวลาไปแบกแล้วแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วมันสิยากเขาแน่เนาะ
น้ำมันก็ ได้ดอก
จักโลไอ้สิหอม
ปั่นดอก
ปลาตัว
สามสิบโล
เอาแน่นๆเนาะ
นั่นกัดเลย
ยัดเข้าแน่นๆเพื่อว่าบ่ให้ไหม้มันติ้งพี่น้อง นี่เห็นบ่ เอาจนแน่นกระพาเลย เพราะว่าไม้มันติ้งแล้วเวลาแบกมันสิแบกยาก หาด่วนใหญ่ๆใส่
โอ้ยก็โตเล็กๆ ปึ๊บ
<laughs>
มาหนีได้ ไปยางไป
โอ้โต
คือชีวิตที่แท้จริง ของสาวลาวบ้านป่า กลับจากไหนจากสวนไม่ได้เมื่อนะไม่ได้เมื่อแต่โตเป้า แต่ต้องได้
แบกไม่เมื่อ
ห่อฟืนเมื่อน้ำ
ขนาดว่าอองฟืนเนี่ยยังย่างบอกว่าไวอย่างเนาะ
โอ้งานเป็นเรื่องงานบ่ทันเนาะ
เฮายังย่างบ่ทันเลยพี่น้อง ขนาดว่าเพิ่นอองฟืนเมื่อเด้อ
เจ้าแข็งแห้งยอมรับเพราะว่า เจ้าฮัดฝึกมาแต่น้อยๆแล้ว โลนี่ได้เหรอ อ๋อข้างแง่ ไปไหนอยู่นี่
เออ
มีเสาที่เราไปทางนี้
แม่นแม่น
ไหน
ทางไปนี่เขาไปมื้อเช้า ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วตินี่ว่าซั่นเนาะ
เออเจอแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ไม้ใหญ่ๆที่ข้างหน้าทีนี้
เออ
เอาไปเด้อ หลบเด้อ เสียงนกฮ้องครับ ไม่ได้อาอีอาอ้ำมันไม่ได้ ไว้ได้เขาก็ได้
โอ้โห
พากันลงแบบนั้นเลย กระโดดลงเลย
เฮาก็สิคือกันเยอะนี่
เออ
โอ้โหหมื่นขนาดได้นี่
โอ้แขนเฮาล้มนี่ได้เข้าห้องหมอเลยได้เหรอนี่ เข้าห้องหมอได้แขนเฮาล้มนี่ โอ้ยระวังระวังระวัง
ผมมาสั่น
โจทอดไม่จะเรียนอะไรด้วย เล่นหนึ่งปั้นนะ ใช่ครับ
ลงแบบรถเลย แบบรถลงเลย โอ้ย โอ้แลนเลย โอ้ย
โจช็อตช็อต โจเลยช็อต
ผ่าลงแล้วแหละลงเลยพี่น้องเลยพี่น้อง สั่นลงเลยได้
อ๋อเขาเจ้ายามไร
เส้นทางที่เขากลับมันคือเส้นทางเก่านั่นแหละแต่ว่าแยกไปเอาฟืนอยู่ให้อาเติมซื่อๆเนาะ
เจ้ายามเฮาแลน
น้องๆเพิ่นแบกฟืนนี่เมื่อแต่ละเทื่อนี่ประมาณสามสิบกิโลพี่น้อง
ฮอดบ้าน มาก
ประมาณสามสิบกิโลบ่ได้
ประมาณ
เบิ่งข้างหน้าพวก เส้นทางที่เราจะลงไปเนาะ
อ๋อ คือแล้วคือจะเห็นโหน้ำละ คือจะฮอดเฮินละ
ไกลเลยเนาะไกลชอดเฮือนแล้วเนาะ
แม่น
เห็นแต่หลังคาแนมลงมาบ่ไกลกันปานใด ครับ
อ๋อ เอาคือไปทางคุณ คนละทางเลยบ่ อ๋อ ลงทางนี้ทางมันยะเด้
อ่าหอดเฮือนน้องหิมแล้ว
จะเหาะเฮือนน้องฮีบก่อน อ่า ปงได้บาทนี่
โอ้
เติม
สมพ่อมันจึงเอาเนาะฟืนน้อย
อ๋อฟืนมันจะหมดแล้ว
ฟืนจากหมดแล้ว
โอเคเอา
ฉันจึงเอามาไว้พี่น้อง
กลับแยกย้ายกันไปเด้อ
เออ ปกติเราเห็นแต่ละหลังคาเฮือนเนี่ยฟืนจะหลายพี่ได้เนาะเอามาไว้แม่นบ่น้องหิม แต่ละเถื่อนบ่เต็มเต็มหมดเนาะ นี่เดี๋ยวนี้ฟืนบ่อยากมีแล้วก็เลยว่า เอามาเพิ่มอีก จักหน่อย อ่าอายกับเอื้อยเพิ่นก็เอามาอีกพี่น้องเนาะอีกกระตาหนึง ไป เมื่อเฮากันเนาะวันนี้เนาะ <laughs> อันนี้ น้องของ น้องเทินน้องทราย น้องทรายเพิ่นตัวเฮียนอยู่มสองมสามแล้วได้ อายุสิบสามปี เอาพี่น้อง อี พี นี้ก็คือ อี พี การเดินทางกลับ จากไห้ อ่าน้องเทินน้องหิมเนาะ เป็นครั้งทำอิฐที่ว่าบ่าวโนดได้ มาลินและก็มาสวยน้องๆเขาพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ค่อยเก่งเท่าน้องๆเขาดอกเพราะว่าบ่าวโนดบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเกี่ยวกับไร่กับสวนเนาะ เอาการไปไร่ไปสวนก็สิประมาณนี้พี่น้องขึ้นภูลงภูเนาะ ไปตามตีนภูเนาะแต่ว่าเวลาเราขึ้นไปนี่ก็อยากเมื่อยแน่แต่ว่าไปเห็นวิวบรรยากาศข้างเทิงแล้วโอ้โคตรมีความสุขเลยพี่น้องเนาะกับการใช้ชีวิตแต่ละวัน ถือว่าคุ้มค่าหลายพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะ เอา คลิปนี้ต้องขอขอบมุกขอบใจเมื่อสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเด้อพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญก็คืออย่าขามโฆษณาช่องมโนเด้อพี่น้องเพื่อว่า จะเป็นทุน ให้เราเดินทางครั้งต่อไปพี่น้อง พบกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย